ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ
แม่เรารักอีก ไกลไหมล่ะลูก ไกลจากนี่ไหม ไปนั่ง ถ่ายรูปกับพ่อหน่อยลูกพอแล้วพอแล้ว
มันกำลังเป็นข่าว มันกำลังเป็นกระแส
เราผู้เดียวพอแล้ว
ฝ่ามันคือมืดๆนะพ่อ
ฮะ
ฝ่ามันมืดๆคือ
ก็ถอดแว่นออกจะอยู่หูยาแจ้งยังปางรถ
ฮะ
อันจะถอดแว่นในแจ้งยังปางรถว่า
ลองเพลงบ่ ลองเพลง แม่ดอกรัก อินดี้บอก
เอาหลอก
ผู้ใด
พี่เรารักทหารอะไรประมาณจะเคยชั่วโมงแล้วมาฮอด
ก็จะ บอดออกแล้ว
ใช่ใช่ มีผลงานอะไรไหมใน YouTube เพลงไหน มียังมีทำเพลงยัง โอ้ยแต่ง เรียนอยู่เนาะ ไปเรียนโยงเทพก่อน เป็นนักร้องเหมือนกันมีพี่มีน้อง คนเดียวเลย
เขาเป็นนักร้องแล้ว
พ่อให้กำลังใจ ตอนนี้มันโลกโซเชียล ต้อง มีตัวตน
ศิลปินเป็นนักร้องน้องเพลงครับน้องเพลง อันนี้จะเป็นบ้าน อุ้งอิง บ้านหลังนี้ก็เป็นตะมวนแนว
ศพอยู่
ฮะ
บ้านโนนน้อย
เป็นตะมวนแต่บ้านหลังนี้สิเนี่ยสั่งอยู่ อันนี้ก็จ้องศิลปินเป็นนักร้องน้องเพลงครับน้องเพลง
ตำบลลุ่มลำชีศพอยู่
อันนี้จะเป็นบ้าน อุ้งอิง บ้านหลังนี้ก็เป็นตะมวนแนว ฮะ
บ้านโนนน้อย
เป็นตะมวนแต่บ้านหลังนี้สิเนี่ยสั่งอยู่ อันนี้ก็จ้อง
ตำบลลุ่มลำชี
ไอ้ถามเนี่ย บักขามไผเป็นเหตุ
ครับไปนะครับ
บักขามไผเป็นเหตุ
ผมครับ
บักขามใส่หยังมา
ใส่ว่าสิใส่ซะยังไงก็ใกล้ๆเพิ่นอยู่ แล้วเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นี่ครับ
ใครตัวห้องน้ำ
อ๋อ
ไปป้าไปใส่บัว
โอ้ยดอก
บรรยากาศหลังเวทีครับตอนนี้ครับ เตรียมงานเตรียมสู่การแสดง เห็นแต่เปลี่ยนแปลงและการเรียงกระทันหันเลยแม่ โอ้ว่ะ นี่ว่าต้นเหตุวะนี่ ต้นเหตุแม่นบ่เนี่ย
นี่แหละผมว่า
<laughs> มาแล้วแต่ละมือเนี่ยหาได้น่าสมมาฝากกัน <laughs> ว่า
ย่างไปเลย บ่ได้เห็นง่ายๆได้ขี่ซุปตา
บ่ ว่างได้เกาะ <laughs>
ขี่ซุปตาบ่ได้เห็นง่ายๆเด้ ย่างไปเบิ่งนำหม้องใด
โอ้ยจักสิอยู่ใส่ดอกตรงหน้ากว้างตัวกว้างปักหลักไว้ให้กับใครไป
มองคิดชู้สองกองอะล่ะ
กี่คนสองบ่ วันนี้ใช้สอง
ฮะ โซเฟียบ่มาบ่
โซเฟียมาเมื่ออื่น อันนี้ก็ซุปตาเนี่ยครับเนี่ย กำลังมาตอนนี้ แต่นี่กำลังมากกระแสกำลังดัง
ดังตัวค่ะ
กระแสกำลังดัง ขนาดบอสอยู่ยังยอมรับอ่ะ ว่าแล้วว่าแล้ว
แม่ ไอ้กุหลาบความฝันอย่างของมันมันจะสิเลิศฟ้ามหาสมุทรก็รอกระเดียด ถ้าเราอยู่ซื่อๆอยู่
เอา ตั้งเหตุผลขึ้นมากอะว่ามันสิพอฟังได้แล้วมันบ่แม่นเนี่ย
บ่ได้แล้ว มันตั้งขึ้นมาตัวเจ้าของ มันก็ขึ้นว่าคนสิเห็นดีเห็นงามกับมัน
อ่า
บัดนี้กระแสสังคมกำลังตีกลับบัด
เออ จักสิอยู่ไส เดี๋ยวนี้มีเพจปลอมเด้เดี๋ยวนี้
ฮะ
มีเดี๋ยวนี้มีเพจปลอม
เพจปลอม
เออ
เพจอะไรเพจใคร
เพจของนี่ล่ะนกเอี้ยงนี่ล่ะ
เออ
เออบางแรงกันมาคอมเมนต์ข่อยแต่ข่อยบ่สนใจ
คอมเมนต์มาไหน
คอมเมนต์ข่อยไปถ่ายที่น้องแพรว่าเนาะ นักร้องที่มาร้องกัน เทิงเวทีบางแรงก่อนบางอันหลังเปิดงานนั่น
เออ
ว่าพอแล้วคุณแผนพอแล้วว่าซั่น ตอนนี้คุณแผน แข็งแล้วว่าซั่น เออมัน คิดว่าจังไดนั่นน่ะ
มันคือว่าจะไหนจะมาเล่นกับหมอลำโซเชียล คือว่าจะไหนจะกล้ามาเล่นกับหมอลำระดับประเทศ
<laughs>
คันเขาว่าแน่จริงเขาไม่มีหอดสองวงดอกอย่างเอ้ยอีขาลบ
แต่เขาไม่มีหมกยืนดอกดิ
คันเขาว่าเก่งอีหลีเติบเขาบ่กล้าเป็นระดับหนึ่งในประเทศไทยดอก
เออ
มึงนั่นภาษาตายเล็บเขาก็บ่ได้ อย่ามาเก่งใส่เขาหนู
เออ
เห็นมันได้ซ้ำเขาก่อน
ออก แล้วก็ออกตัวให้มันคือก่อน
อย่าแสดงกล้ามดากใส่เขา สร้างฐานแฟนคลับให้มันแน่นคือเขาก่อนจะมาว่าให้เขา สันดานมึงน่ะมันบ่ดีไปหาว่าผู้นั้นผู้นี้
สุดยอดเลยเวอร์สุดยอดเลยบอกแล้วขนาดบอสโจยังยอมรับเลยว่าย่าให้ยายเวอร์มันเป็นแพงเขิน
เจ้าของน่ะเห็นมันได้ทอเขาก่อนหางเครื่องเขาน่ะมีสวัสดิการดีทุกคน ก่อนที่มึงจะมาไหว้เขามามืนตาดูด้วย
เออ
แล้วมึงเขามาเม่นนั่นเนี่ยในระยะที่กูเว้าเนี่ย กูเชื่อว่ามึงเบิง
แล้วพี่น้องก็อย่าลืมแชร์กันไปครับผมแชร์กันไปให้มันฮอด
แท้ให้มันเบิงน้ำ มันปอดแท้ละ
เพราะ
แต่ว่ามันบ่กล้าหยังมันบ่กล้าเอ่ยชื่อเฮา
ไม่กล้า
แล้วเฮาก็บ่ต้องไปเอ่ยชื่อมัน
ลองเอ่ยชื่อขึ้นมาซิ
เอ่ยคำว่านกเอี้ยงเนี่ยอยู่เพราะว่านกเอี้ยงมันมีเป็นพันๆนกเอี้ยง
เออ
คนขาลมก็มีเป็นพันๆคน
เออ
ให้มันลมทั้งสองขาใหม่ได้ไหม
เนี่ย นี่แหละเขาถึงบอกว่าอย่าให้ยายเวอร์ระเบิด ถ้ายายเวอร์ขึ้นแล้ว คุณจะหนาว
บ่ว่าหยังบ่ว่าดอกกัน ว่าเขาอยู่ซื่อๆของเขาแหม เขากระดังอยู่ซื่อๆของเขา
เขาก็
ว่าเป็นหมอลำกระแส เป็นหมอลำยังสันจังซี่ ขายแต่คอนเทนต์ พวกกูรวยย้อนคอนเทนต์ เขาได้เดือนละแสนย้อนคอนเทนต์มีปัญญาเห็นเขาว่าอีสันดาน
โอ้ย มันไม่ใช่บางคนในหลักล้านเลย
เอาให้มันเลี้ยงใจตายได้พ่อหลอด
โอเคครับผม คลิปนี้ฝากไปซ้ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ